เตรียมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันภาค2คลังชงแจกเงิน 4,000 บาท 2 เดือน สวัสดีครับพบกับช่อง The New Post Channel เหมือนเดิมนะครับ The New Post Channel ของเราก็เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตามข่าวตลอดทั้งวันนะครับเราก็จะสรุปข่าวสารที่จำเป็นที่สำคัญสำหรับท่านนะครับ กรุณากด Subscribe กดติดตามไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่ พลาดข่าวสารที่จำเป็นที่
Hey there.
สำคัญนะครับและเป็นกำลังใจให้กับ
Subscribe to my channel.
The New Post Channel ของเรานะครับขอบคุณครับ
And also press this bell icon.
รัฐบาลเตรียมแผนเยียวยาโควิดระลอกใหม่ ชงเราไม่ทิ้งกันเวอร์ชั่นใหม่เสนอนายกเคาะหลักเกณฑ์และวงเงิน เผยจ่ายไม่เกินเดือนละ 4,000 บาทช่วงเวลา 2 เดือน เยียวยา 40 ล้านคนนายอนุชาบูรณชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่า รัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการให้นายสุพัฒนพงษ์ พันมิตรเชารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น กระทรวงการคลังสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณ ออกมาตรการเยียวยาประชาชนประมาณ 40 ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 ในช่วง 2 เดือน ทั้งนี้จะมีการหารือกันในรายละเอียดในที่ประชุมศูนย์บริหารเศรษฐกิจโควิด -19 หรือสปส.ส่วนตัวเลขเยียวยา 40 ล้านคน มีที่มาอย่างไรนั้นจะนำตัวเลขมาจากจำนวนประชาชนที่ได้รับมาตรการสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในขณะนี้ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้รัฐบาลจ่ายเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่ เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการไปครั้งก่อนเนื่องจากปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของการติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 19 พรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท เหลืออยู่ราว 200,000 ล้านบาท อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ หากจ่ายจะจ่ายเท่าไหร่รวมถึงระยะเวลาเท่าไหร่ ทั้งนี้แม้จะมีเงินกู้อยู่จริงแต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุด ยังไม่รู้ว่าจะมีการขยายวงแค่ไหนถ้าจ่าย 5,000 บาท ถ้าจ่าย 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเหมือนครั้งก่อนอาจจะไม่พอแต่ถ้าจ่ายไม่น่าเกิน 4,000 บาทระยะเวลา 2 เดือนแหล่งข่าวกล่าว สำหรับมาตรการเยียวยาครั้งนี้จะมีความยากเนื่องจากเป็นการแบ่งโซนประกาศพื้นที่ระบาด คลังจึงเสนอแนวทางให้จ่ายเงินเยียวยาตามพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากประกาศของรัฐบาล แบ่งเป็นพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลือง โดยแต่ละสีอาจจะได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากัน ซึ่งยอมรับว่ามีความยากในการดำเนินการหลายด้าน ซึ่งต้องขอความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยให้หน่วยงานท้องถิ่นช่วยตรวจสอบเช็คลิสต์ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อรับเงินเยียวยา อย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่สีแดงยังเพิ่มต่อเนื่องทำให้การตัดสินใจใช้มาตรการต่างๆค่อนข้างยาก สรุปแล้วครับ โครงการเราไม่ทิ้งกันภาค2ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็กำลังเตรียมการกันอยู่นะครับ จะแบ่งพื้นที่ในการเยียวยา ตอนนี้ก็ต้องรอการสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้เงินมาใช้จ่ายกันภายในครอบครัวนะครับ จะได้บรรเทาความเดือดร้อน ในขณะนี้นะครับ The New Post Channel ของเราก็เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ เราก็จะสรุปข่าวสารที่จำเป็นที่สำคัญมานะครับ กรุณากด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The New Post Channel ของเรานะครับ และท่านก็จะไม่พลาดข่าวที่สำคัญด้วยนะครับ ขอบคุณครับ